ก็จะร้องตัวจริงเสียงจริงนะครับ หล่อล้นจนแก่ ร้องที่วนาเกษตรแก่งคอย บวกก้อนเศร้าครับใกล้ๆบ้านภูหนองผำ ตอนนี้กำลังคุยเรื่องผำกันอยู่ครับ คำก็แก่ สองคำสามคำก็แก่ ถ้าพี่ไม่แน่จะอยู่จนแก่มาได้อย่างไร เห็นแก่แบบนี้ ก็มีดีกรีประดับกาย ไม่ว่าจะไปที่ไหนสาวแก่แม่มาทักทายหล่อจัง คำก็หล่อ สองคำสามคำก็หล่อ โอ้ยกุ้มแท้นอทำไมความหล่อไม่หยุดไปยัง หกสิบกว่าปีเด็กๆเรียกพี่หน้าดีเสียจัง บอกแล้วยังไม่ฟัง มาอิงมาอำรักจังบอกมา หนึ่งที่ลิปซิงนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายเพลงนะครับค่อยๆฟังในช่วงต้นๆนะครับ นี่ก็อีกเพลงหนึ่งนะครับ ล้วนเป็นเพลงเสียงสูงทั้งนั้น ไม่รู้ว่าเชิดชัยประหลัดเงาะเบอร์หกจะร้องได้ไหมฟังครับ รักบริสุทธิ์ เพราะความรักบริสุทธิ์นะจึงอยากจะมานำเสนอตัวเองกับ พี่น้องมนุษย์ของเรา เพื่อไปช่วยกัน เป็นปากเป็นเสียงในสภาอบจ อยากจะร้องให้ก้องไปทั่วแผ่นดิน รักที่ให้ยุพินตราบชั่วฟ้าดินไม่มีเท่าเทียม รักบริสุทธิ์ มันผุดในใจล้นเปลี่ยมรักไหนๆที่ไม่ว่าเยี่ยมยังไม่เทียมรักพี่ให้น้อง รักบริสุทธิ์ อยากจะร้องให้ก้องไปทั่วแผ่นดิน มีให้ยุพินตราบทั่วฟ้าดินไม่มีเท่าเทียม รักบริสุทธิ์ มันผุดในใจล้นเปี่ยมรักไหนๆใครว่าเยี่ยม ยังไม่เทียมรักพี่ให้น้อง อยากจะร้องให้ก้องไปทั่วโลกา จะเย้ยทั้งฟ้า รักข้าคงไม่เป็นสอง รักบริสุทธิ์ พึ่งผุดขึ้นมาเอี่ยมอ่อง รักพี่ที่มีให้น้องไม่ได้เก็บดองเป็นของค้างปี มีความรักที่บริสุทธิ์นะจะให้พี่น้องชาวมวกเหล็ก เขตหนึ่งนะครับเบอร์หกเลือกไปเป็นปากเป็นเสียงในสภาครับไปพูดดังๆในสภาครับพี่น้องครับ หาเสียงคนเดียวนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ลิปซิงไว้นะครับ คราวนี้มาร้องสดๆเลยครับ ว่าเบอร์หกก็ร้องได้ไม่ต้องลิปซิงก็ได้แต่เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีวันนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือครับ ขอโทษน้องด้วย คนสวยอย่าเรียกลุงได้ไหม มันแสลงใจ ฟังแล้วมันไม่สบายหู เรียกชื่อนี้ ฟังแล้ว หลอกแม่หนู โอ้โหเสียงสูงจริงๆครับ แต่ถ้าฝึกร้องก็ร้องได้ อ่า นี่เขาร้องอย่าเรียกลุงนะ วันนี้เรามีเขาเรียกว่า เท่าแก่เนี้ยเลยนะเป็นระดับเศรษฐินีนะมานั่งฟังด้วย ว่าสมควรจะให้การสนับสนุนหรือเปล่าว่างั้น วันนี้ก็นัดหมายนะครับจะไปธนาคาร เอ่อจะให้ทีมงานคนละสองพันเลยนะครับเมื่อคืน วันนี้ไม่รู้เปลี่ยนใจหรือยังครับ เอ่อ เดี๋ยวไปขอฝึกร้องเพลงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มเริ่มใหม่นะเพชรนะ <laughs> มีผู้สนับสนุนเรา ขอโทษน้องด้วยนะครับ ขอโทษน้องด้วย คนสวยอย่าเรียกลุงได้ไหม คำมันแสลงใจ ฟังแล้วมันไม่ สบายหู เรียกชื่อนี้ ฟังแล้วไม่เพลียใจแม่หนู ถ้าเรียก ใจหดหู มองดูอะไรใจ มืดมัว พี่ขอโทษด้วยคนสวยเลิกเรียกลุงได้ไหม เรียกยูเรียกไอ ฟังแล้วจิตใจ สบายหู แต่ว่าให้ เรียกที่รัก ชัวร์กว่าโอ้พอแล้วมันอายเขานะครับ เออ มันเสียงมัน มันแก่แล้วไปเรียก ต้องยอมรับสภาพเขาบอก เบอร์หกนะครับ มวกเหล็กเขตหนึ่ง หนึ่งกุมภาเข้าหัวหากาเบอร์หก เพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ลิปซิงนะครับ เดี๋ยวจะลองร้องดูนะไม้พิรมพรก็เสียงสูงกันนะ ขายแรงแต่งงาน สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้า เพื่อความรักสองเรา พี่ขอเอาหัวใจเดิมพัน